กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้ครับแน่นอนเลยคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยครับ
อืม
เดี๋ยวเราแนะนำแอปแล้วกดดาวน์โหลดไปพร้อมกัน นี่คือช่วง
แอป
แอปโฟกัส
แอปโฟกัส
โฟกัส
สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต แอปแรกวันนี้นะครับมาแนะนำกันหลายๆคนอาจจะเห็นบนไทม์ไลน์ของ Facebook เพื่อน Instagram เพื่อนนะครับที่มีการถ่ายรูปเหมือนกับถ่ายเซลฟี่
ค่ะ
อ่ะฮะ
แล้วก็จะมีปีการตกแต่งเป็นตัวการ์ตูน
เต็มไปหมด
อ่ามีน้องกระต่ายอะไรบ้างที่แบบแต่งหน้าเราเป็นมีหูกระต่ายบ้างมีแต่งเป็นเป็นหมาบ้างเป็นแมวบ้างนะครับหรือว่ามีการแต่งแบบมีมีเลือด
ค่ะ อ่ะ เป็นผีผีอ่ะ
อ่าผีมีแบบโดนต่อยมาตาช้ำไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยครับอาจจะสงสัยว่าใช้แอปอะไรทำนะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Egg หรือว่าไข่นั่นแหละ
ค่ะ
ฮะ
นะครับเป็นแอปที่ทำโดย ไลน์ ไลน์ ที่เป็นแอปแชทนี่แหละครับเขาทำแอปนี้ขึ้นมานะครับก็
อืม ค่ะ
สำหรับไว้แชร์รูปน่ารักน่ารักกันสามารถที่จะแต่งรูปด้วยเป็นวิดีโอก็ได้วิดีโอสั้นๆเพื่อให้ไปแชร์ใน Instagram นะครับหรือว่าจะเป็นภาพนิ่งก็ได้เหมือนกันแล้วก็
ใช่
อืม
ใช้ง่ายมากเพราะว่าโหลดมาปุ๊บใช้เป็นเลยไม่ต้องไปหัดใช้อะไรทั้งนั้น
ค่ะ
มันไม่มีฟีเจอร์อะไรมากกว่านั้นแล้วครับ
คือแค่เอาแค่เขาแค่เอาหน้าไปไว้ใน
ใช่คือพอพอดาวน์โหลดมาปุ๊บว่าเปิดมามันจะเป็นมันจะเปิดกล้องหน้าเราไว้นะ
ในกล้อง ค่ะ
ครับ
ครับแล้วเอาหน้าเราไปทาบปุ๊บแล้วก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกว่าเราอยากได้หน้าไหนเนี่ยข้างล่างมันก็จะมีเนี่ยครับมีหูกระต่ายหูแมวเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้มีแบทแมนมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเอาหน้าเราไปทาบปุ๊บมันก็จะทับเลยแต่งให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็กดแชร์ได้เลย
อืม ค่ะ อ่ะ
ใช่
ง่ายมากๆก็ฟรีแล้วก็ใช้ง่ายนะครับชื่อแอป
น่ารักนะคะ
Egg ไปดาวน์โหลดกันครับ
ครับผม
ค่ะ ของอิงนะคะ มีแอปที่เหมาะกับผู้หญิงอย่างเราๆมากๆเลยนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Clue นะคะ C L U E Clue นั่นเองนะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะ คือเป็นแอปที่ใช้ในการคำนวณนะคะ แล้วก็บอกว่าประจำเดือนของเรา หรือว่าวันไข่ตกของผู้หญิงเนี่ยจะมาวันที่เท่าไหร่นะคะ
อืม
อืม
ซึ่งอิงก็คือลองลองแล้วก็คือตอนแรกเนี่ยเข้าไปเรากรอกข้อมูลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดส่วนสูงอายุนะคะ แล้วก็เรามีค่าประมาณว่าปกติแล้วเนี่ยเราประจำเดือนมาวันที่เท่าไหร่ คือเรากรอกทุกอย่างตามจริงนะคะ เรามีการวิธีคุมกำเนิดยังไงนะคะ คือก็กรอกไปแล้วคราวนี้มันก็จะมีเป็นตัว calendar นะคะ เป็นตัวปฏิทินที่มันจะขึ้นมาเตือนเลยว่าเนี่ยช่วงนี้แหละเป็นช่วง period ระหว่างที่ประจำเดือนเราจะมา หรือว่าวันไหนเป็นวันไข่ตกอะไรเงี้ยแล้วคือคือที่อิงชอบคือมันคำนวณได้แม่นยำมากๆเลยในทุกๆเดือนนะคะ
อืม
อันนี้ลองใช้มาสองเดือนแล้ว
อืม
แล้วคืออย่างเดือนนี้มันก็คำนวณได้ตรงจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแอปที่ดีสำหรับผู้หญิง เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่เขาไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยจะมาเมื่อไหร่
อืม
แล้วก็เตรียมระวังตัวไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะอิงเชื่อว่ามันเป็นแอปที่คู่ควรกับผู้หญิง
อ๋อครับ
แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้กันเลยดีกว่านะคะ กับ Clue เพราะว่าตอนนี้ดาวน์โหลดฟรีด้วยค่ะ
นี่
ครับมาแอปถัดไปนะครับเป็นแอปที่ผมเจอโดยบังเอิญนะครับไม่ได้เจอบน App Store ด้วยนะครับ
ครับ
ไปเจอจากงานไปเดินงาน Digital Thailand นะครับแล้วก็
อ่า
อืม
ไปเดินก็เดินไปก็เอาพวกพวกหน่วยงานต่างก็โชว์ว่ามีในวรรณกรรมดิจิตอลอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
ไปเจอแอปหนึ่งมาเฮ้ยแอปนี้เจ๋งแอปที่ชื่อ LandsMaps ครับชื่อก็บอกไปแล้วที่ดินฮะ
ฮะ
อ่ะ
มันก็เป็นแอปของสุหน่วยงานของกรมที่ดินนี่แหละครับ
อ่า
คือมันเหมาะกับคนที่แบบว่าเฮ้ยฉันมีเลขที่โฉนดอะไอ้โฉนดเนี้ยอยู่ตรงไหนของโลกอ่ะ
อ่า
อ่ะกรอกไปเลยครับปุ๊บอยู่กรุงเทพอำเภอนี้ปุ๊บโฉนดเมื่อไหร่ปุ๊บใช้แผนที่
อืม
Google Map ซูมไปเลยครับว่าโฉนดเนี้ยอยู่ตรงนี้นะ
อ่ามีการมีการขีดรอบโฉนดให้ดูด้วยใช่ไหมฮะอ่า
อ่าเราก็ใช้อยู่ตรงนี้นะ อ่าเราใช้อยู่ตรงนี้นะเสร็จแล้วปุ๊บนะจะไปสำนักงานที่ดินของโฉนดอันเนี้ยที่ไหนบอกให้เรียบร้อยด้วยคือจะจะจะไปติดต่อซื้ออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะใช้งานฟรีวันหนึ่งเนี่ยก็สามารถ
อ่า ครับ
search ให้ search ได้ห้าครั้งเขาไม่ให้โคว
อ๋อ
อืม
ต้านะครับแต่จริงๆเป็นแอปที่แบบว่าถ้าใครเป็นคนที่ทำงานอสังหาหรือแบบว่าเรื่องของเป็นคนลงทุนเรื่องซื้อที่ดินเงี้ยไม่ชอบนะเพราะว่ามันดูพื้นที่เสร็จปุ๊บเฮ้ยตรงนี้มีที่ดินแปลงแปลงแปลงขอ
ครับ
search แผนที่หน่อย
ฮะ
อ่ะก็โอเคเลยครับ LandsMaps ครับโหลดกันได้ครับฟรีครับ
สำหรับแอป of the Week ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ขอยกให้แอปนี้ครับชื่อว่าแอป My Data Manager นะครับหลังจากที่มีค่ายมือถือในบ้านเรา
อืม
ค่ะ
เนี่ยออกมาออกแพ็กเกจมาฟาดฟันกันนะครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีแพ็คที่เราใช้ใช่ไหมครับว่าสามารถใช้เน็ตได้กี่กิก
ค่ะ
อ่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเปลี่ยนแพ็คใหม่ๆก็จะรู้ว่าแพ็คตัวเองเนี่ยใช้ได้หลายกิกมากเลยอย่างของผมเนี่ยใช้เดือนหนึ่งได้ยี่สิบกิกเลยนะ
อื้อฮือ
อ่าแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีแพ็คห้ากิกบ้างสามกิกบ้างนะครับสิบกิกบ้างก็แล้วแต่ความความใช้การใช้งานของตัวเองแต่
ใช่
ค่ะ
ว่าเราก็จะไม่ค่อยรู้ครับว่าเดือนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
จริงค่ะ
ยกเว้นว่าจะต้องเข้าแอปของผู้ให้บริการมือถือ
รายนั้น
เข้าไปดูนะครับก็ต้องเข้าไปตรวจดูซึ่งก็ต้องผ่านขั้นตอนยุ่งยาก
ๆ
บางคนก็บอกว่าโอ๊ยไม่รู้เรื่องงง
หลายขั้นตอน นะครับ รวมถึงว่าคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
ค่ะ
บางทีเนี่ยก็ไปซื้อแพ็กเกจ Data Roaming ไว้ซึ่งเขาจะมีกำหนดว่าสามารถใช้ความเร็วสูงสุดเนี่ยได้วันละสองร้อยเมกะไบต์บ้างละหรือว่าแพ็กเกจเดือนนี้ใช้ได้ห้ากิกบ้างละอะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้ครับว่าเอ๊ะมันเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ใช้ไปเท่าไรแล้ว
อ่าควบคุมการใช้งานไม่ได้ก็ให้ใช้แอปนี้นะครับ My Data Manager เพราะว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีให้ใส่ว่าแพ็กเกจมือถือที่เราใช้อยู่มันใช้งานเน็ตได้กี่กิกต่อเดือน
ค่ะ
ใช่
แล้วมันก็จะนับให้เฉพาะในรอบเดือนที่เราตั้งไว้เลยอย่างเช่น
อา
อ่ารอบเดือนนี้เราตัดวันที่เท่าไหร่ก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันนั้นเราก็จะเข้าไปดูได้ครับว่าเดือนนี้มันใช้ไปกี่เมกแล้วกี่กิกแล้วเหลืออีกเท่าไหร่ตั้งเตือนได้ว่าใกล้จะหมดส่งมาเตือนได้ด้วยนะนะครับแอปนี้มีทั้งบน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
iOS และ Android นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดได้ฟรี
ค่ะ
มีการตั้งค่าได้ด้วยว่านับการใช้งาน Wi-Fi
ค่ะ
เปิด Airplane Mode อะไรพวกนี้ครับคือละเอียดมาก
ละเอียด
อืมนี่กำลังจะไปเมืองนอกพอดีเลยเนี่ย
อืมสรุปเป็นรายเดือน
ดีเลย
เนี่ยต้องใช้
ค่ะ
นะครับก็ไปโหลดแอปนี้มาใช้ฟรีแล้วก็ไปตั้ง Data Plan เราไว้ว่า ต่อเดือนเนี่ยแพ็คเราเป็นแพ็คไหนอยู่
ค่ะ
เขาก็จะเตือนเราให้ ก็เป็นประโยชน์มาก ๆ เลย ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดกันนะครับ
ใช่เลย
นี่คือแอปโฟกัสแล้วก็นี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ ทาง Twitter แอท digilifetv ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook dot com slash digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังครับ youtube dot com slash digilifetv แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท digilife dot tv ครับ
แล้วกลับมาพบกับรายการ DigiLife แบบนี้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ